อันนี้มันก็ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเกิดอันนี้ใครอยากได้ก็สั่ง นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิว ปลาเครื่องร่อน เครื่องร่อนจากโฟมนะครับเราหยิบมาให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับคือเครื่องร่อน นะครับคือเครื่องร่อนนะครับ แต่ว่ากระจกหลุด แต่ว่าตรงนี้หลุดเลยนะครับที่เอาปลาเนี่ยดูนะแต่กระจกหลุดเนี่ย เนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดในช่องเราด้วยครับอย่าลืมกดติดช่องล่างด้วยครับ สวัสดีครับ อันนี้มันก็ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเกิดอันนี้ใครอยากได้ก็สั่งที่ ได้เลยนะครับ เราตั้งแต่
โปรโมชั่นดูนะครับ
<laughs> โอ้ยปีกหลุด ปีกหัก ปีกหัก ไม่ใช่ได้
ดู โอ้ เกือบทิ่มหน้าเนี่ย นี่ตรงนี้ เดี๋ยวมันทิ่มหน้า
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดในช่องเราด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยครับ สวัสดีครับ